โอเคครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Sugar kiminoto เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราเปิดรายการมาเราก็ต้องสวัสดีทุกๆคนกันก่อนนะครับ ก็ผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน Schoolxnewworld กับ Sugar kiminoto คนดีคนเดิมเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้นะถามว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับ เราก็จะมาทดสอบสังคมนะครับ ทุกคนว่าคนในประเทศนี้เนี่ยเป็นคนที่ใจดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดคนเขาเป็นคนใจดี ผมก็จะมีรางวัลตอบแทนให้เขานะครับ แบบว่าสม สมมุติเราก็มีแบบทดสอบให้เขาใช่ไหมแล้วเราก็อาจจะให้เงินเขานะ ถึงตอนนี้ผมก็จะอับจนหนทางเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะพยายามให้เขานะ มีอยู่ล้านสามอ่ะสักให้เอาไปแจกสักห้าแสนดีกว่าทุกคน เพราะว่าการลงทุนให้คนดีเนี่ยมันแบบมันไม่มีมากไม่มีน้อยนะครับ ทุกคนไปห้าแสน เดี๋ยวเราค่อยไปหาเงินกันใหม่นะครับ เงินมันหาได้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผู้โชคดีคนแรกจะเป็นใครนะครับ พี่ชายครับรบกวนนิดนึงครับพี่ พี่พอมีให้ผมยืมก่อนสักสองหมื่นไหมอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวคืนประมาณอีกสิบนาทีอะครับพี่ ดิ้นไหมดิ้นไหมเสียงพี่ตัด
ได้ยินได้ยิน
พอพอจะมีให้ผมยืมก่อนไหมครับพี่สักสองหมื่นแบบผมจำเป็นจริงๆพี่เดี๋ยวอีกสิบนาทีผมมาคืนครับ เฮ้ยขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับพี่เดี๋ยวผมมาคืนนะครับ
อ่า
นี่นะครับเขา ไอ ดี เก้าแปดนะทุกคนเขาให้ผมมาสองหมื่นนะครับผมไปขอยืมเขาสองหมื่นนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขามีเงินเยอะหรือเปล่าไงแต่ผมจะโอนคืนให้เขาแปดหมื่นนะครับทุกคนดูว่าเขาจะตกใจไหมนะทุกคนนะ ไปโอนโอนเหลือนี่ดี อ่าเดี๋ยวอีกสักพักนะครับอีกสัก พักเดี๋ยวผมจะโอนคืนนะเดี๋ยวเขาจะตกใจนะครับเก้าแปด เก้าแปดปุ๊บ แปดหมื่นนะครับทุกคน ปุ๊บ ไม่ใช่โอนเงินไปให้ใครก็ไม่รู้นะอันนี้ผมคืนไปเลยนะครับพี่
ไม่เยอะยังอ่ะ
เอาก็แบบพี่เป็นคนดีไงพี่ใจดีอ่ะพี่ให้ผมยืมผมก็แบบอยากให้อะไรอย่างงี้
ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวลองลองคู่นี้บ้างทุกคนเริ่มสนุกแล้วแบบเจอคนคนดีมันก็สนุกพี่ชายพี่สาวผมมีอะไรรบกวนหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับผม
พี่พี่ชายพี่สาวแบบมีมีรถไหมอ่ะผมแบบอยากไปที่หนึ่งอะครับพี่แต่รถผมมันพังอ่ะไปส่งได้ไหมอ่ะ
มีรถเริ่มต้นนะครับ
ได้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 พี่ชายพี่สาวไปส่งได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
นี่เราได้คู่ที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เขาด้วยดีกว่าทุกคน
ตรงไหนครับ
ผมอยากไปสายไฟอะครับพี่แต่ว่าแบบรถผมมันพังอะครับพี่แล้วมันก็หายด้วย
มันเบิกมันมันเบิกตรงไหนอ่ะ
เอาตรงนี้ครับพี่สีฟ้าครับพี่เห็นไหมนี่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 
ไม่เห็น
กดกด E กด E ของพี่มันไม่ขึ้นว่ากาลาดเหรอ
ไม่ไม่ผมผมไม่ได้อยู่โรงเรียนเนี้ย
อ๋อพี่อยู่อีกโรงเรียนเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาสีอะไรเนี่ย
ผมอยู่สีแดง
อ๋อแล้วพี่สาวคนเมื่อกี้เขาอยู่สีเขียวอะเหรอ
อยู่สีเขียวครับอยู่สีเขียว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวไปบอกให้แป๊บนึงครับ
ได้ได้ได้ครับ เฮ้ยใจดีอ่ะ ใจดีอ่ะทุกคนแบบเออรู้สึกว่าแบบเวลาได้คุยกับคนที่เขาใจดีรู้ว่าใจฟูไงไม่รู้อ่ะ นี่สาระอะไรเนี่ยเออเออ เจอคนที่เขาพูดดีด้วยคุยดีๆอ่ะมันแบบมันใจฟูอ่ะ
Nice.
พี่สาวครับอ่าไปส่งสายไฟได้ไหม
ขึ้นขึ้นได้เลยก็ได้
โอเคครับพี่
พี่ขึ้นขึ้นขับไปเลยเลยก็ได้ครับชูก้าปะ
ใช่ใช่เอารู้จักผมได้ไงนี่
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซนอยู่นี่
โอเคครับ
โอเคครับ
รู้จักผมได้ไงเนี่ย
ชื่อบนหัวน่ะ
อ๋อ โอเคครับแล้วก็เอาสามสองสองนะครับเมื่อกี้เราให้ไปหกหมื่นต่อหนึ่งคนนะเดี๋ยวผมโอนไปให้เขาสักแสนสองนะครับให้เขาแบ่งกันนะ สามสองสอง เดี๋ยวเดี๋ยวนะไปจอดใกล้ๆนะครับไม่อยากไปจอดไกลๆนะเดี๋ยวซ่อมให้เขาด้วยอะไปชนชนเละตุ้มเป๊ะหมดละเดี๋ยวไปจอดใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสักเว้นระยะสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาจอดสักห้านาทีนะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปที่โรงเรียนนะครับไปดูว่าเขาอยู่ไหมนะครับแล้วก็เอาเป็นเงินสดให้เขาดีกว่าเพราะว่าแบบเขาจะได้ แบบเขาจะได้ดีใจหน่อยเราจะได้เห็น reaction เขานะครับว่าเขาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมก็ไปที่ที่คนชอบไปกันเนี่ยนะครับแบบ ไปหลบหรือไปอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวไปหลบก่อนนะครับ อ่านี่ไง เดี๋ยวเข้าไปหลบก่อน สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเราค่อยไปให้เงินเขานะครับ รอนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มีหน้าที่แค่รออย่างเดียวนะครับซึ่งคนดีอ่ะมันก็ต้องได้สิ่งที่ดีตอบแทนนะทุกคนเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ซีเรื่องเงินนะครับอาจจะเกินห้าแสนนะวันนี้ผมไม่ไม่ซีนะครับทุกคนว่าเงินผมจะออกเท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วนะครับอาวุธผมก็มีอยู่แล้วด้วยก็เลยเอามาแจกดีกว่านะครับให้ผู้เล่นที่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนสองคนนั้นหรือว่าคนที่เขาเป็นคนดีนะครับเป็นคนที่แบบมีน้ำใจนะได้เอาไปใช้ต่อยอดมันก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยว เราก็มาทัวร์บ้านที่เขาชอบมานะครับ อืมอ่ะทำไมที่นอนหายวะ ผมปรับภาพแบบภาพไม่หายอ่ะดูดิในกระจกมันเลยไม่ค่อยสวยเลย อัดคลิปไปด้วยมันปรับหายไม่ได้นะทุกคน โอเคครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปให้เขาเลย ผมไม่อยากรอแล้ว ผมอยากเห็น reaction เขาแล้วนะครับว่าเขาจะตกใจไหมหรือจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมว่าเขาคงไม่ตกใจหรอก เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นจำนวนที่เยอะเนาะ แสนกว่าเอง หรือให้ไปคนละแสนเดียว แต่พี่หมีคนนั้นเขาจะเสียใจนะ เพราะว่าเราให้เขาไปน้อยมากเลย อืม สักแสนสองแล้วกันนะครับ คนละหกหมื่นนะ มันก็โอเคอยู่นะครับ แจกเท่าเท่ากันเนาะ แต่ใครที่ช่วยผมแบบช่วยผมเยอะๆเลยนะ ผมจะให้เยอะๆเลยเนาะ หรือเราไปให้พี่หมีเพิ่มดิ เดี๋ยวเราเข้ากันนะครับ อันนี้เหินเข้าเนาะ ฮึบ อันนี้ชูก้าใช่ไหม ผมก็ตกใจนึกว่าพี่ไปรู้จักผมมาได้ไง อ๋อ ประเด็นคือชื่อมันอยู่บนหัว ฮัลโหลครับ เดี๋ยวพี่ชายพี่สาวมาหาผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้
แต่ว่าเราจะ
กูกะจะไปแอบข้างโรงเรียนแม่งเอ้ย ห้องน้ำอีกชีวิต โอเคผมเอารถมาคืนแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผม
หก หกหมื่น
ว่าจะได้
แสนสอง อ่าพี่สาวกับพี่ชายนี่เอาไปแบ่งกันนะครับพี่
ฮะ
อันนี้ให้
ให้ไหมอ่ะ
ตอบแทนแบบ ตอบแทนที่ว่าพี่ช่วยผมไง ผมก็อยากให้ตอบแทนอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเลยครับ ผมตั้งใจให้อันเนี้ย ถ้าแบบไม่รับไว้มันก็แบบมันก็ไม่ไม่ค่อยดีมันก็จะเฟลเฟลไง
ไม่เราสีเดียวกัน
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็เอาไปแบ่งกัน เนี่ย แล้วพวกพี่เพิ่งเข้ามาในประเทศเหรอ
ครับ อันนี้อันนี้ผมเพิ่งเข้าครับแต่นนท์น่าจะอยู่นานแล้ว
อ๋อ นี่อยู่นานแล้ว แต่นี้เพิ่งเข้าใช่ไหม
ครับผม
ถูก
อ่า แล้วพี่ชายใช้อาวุธอะไรอยู่เนี่ย
ใช้ปากครับ
ปากเวลอะไร
ศูนย์
ไปไปไปผมพาไปตีด้วย เพราะว่าเป็นคนดีไง มันใช้อะไรบ้างอ่ะ ผมมีกล่องเวลสองอ่ะ พี่เอาไปปะล่ะ เพราะว่าแบบผมไม่ได้ใช้อะไรอย่างงี้
ได้ครับได้
ดวงมันปูดไอเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเอามาให้ แล้วก็โอ้โหแจกของแม่งใจฟูอ่ะ กูแบบรู้สึกว่าแบบเจอคนดีๆแล้วแม่งใจฟูจริง ชอบ ชอบแบบชอบอะไรที่แบบ เป็นคนดีอะไรเงี้ย อันนี้ผมมีเหลือแค่สามกล่องนะครับพี่ เดี๋ยวเวลหนึ่งเดี๋ยวผมไอ้นี่ไปเอามาให้เพิ่ม โอเคนะ
ได้ได้ครับ
มันให้กันไม่ได้อ่ะพี่ตีแบบปกติได้ไหมอ่ะ
ได้แต่จะมันตีตู้โรงเรียนนี้ไม่ได้ต้องไปตี
เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูของแล้วผมก็เอาของให้พี่ไปโอเคไหม
โรงเรียนอื่น อ๋อโอเคครับ
เปิดฉลามเวลหนึ่ง เหรียญ เอฟ เค หนึ่งสายไฟหกปูนหก เรามันก็เป็นมูลค่าที่โอเคอยู่นะ ไม่น่าเกลียดที่จะให้เขา อย่างละหกนะครับ เราก็ให้เขาไปเลยนะ ถือว่าเขาเป็นคนดีนะ เขาช่วยผมอะถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่ช่วยผม ผมนี่ไม่ให้เลยเนี่ย แล้วก็ ทองแดงสิบกับอีกยี่สิบปุ๊บ อันนี้ก็ยี่สิบปุ๊บให้เขานะครับทุกคน แล้วก็ นี่สิบ แล้วก็ ปูนกับสายไฟอีกหกนะครับ จริงๆอ่ะไอของพวกนี้ผมเอาไว้ขายนะครับ หาตังค์เนาะ แต่ว่า ในเมื่อเขาเป็นคนดีเขาก็ควรได้รางวัลนะจ๊ะ ปึ๊บ มอบ แม็ก ไอเหรียญ เอ เอฟ เค พี่ไปหาซื้อเอานะครับพี่ เดี๋ยวผมให้ตังค์ไปเดี๋ยวผมให้ตังค์ไป
ได้ครับได้ โอเคครับ
ปกติมันเหรียญละ สองพัน เดี๋ยวผมให้พี่ไป ห้าพัน เผื่อพี่ต้องใช้เพิ่มนะ
ได้ครับได้ครับ
ห้าพัน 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 มันไม่มีอยู่จริง นี่นะพี่
ขอบคุณครับ
เติมศูนย์ให้ตัวหนึ่ง <laughs> ครับ ถ้าไม่ช่วยแบบ
หล่อมากครับหล่อมาก
ไม่ผมแบบอยากช่วยไง พี่ช่วยผมผมก็อยากช่วยพี่ไง แลกกัน
อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ไปหาผู้โชคดีรายต่อไป วันนี้แบบเงินไม่หมดไม่อยากเลิกถ่ายอะคนดู แม่งแบบเป็นอะไรที่แบบ แต่ผมจะไม่เอาแบบคนแบบที่ ไม่เอาพวกแบบรุ่นโกนะ เพราะว่ารุ่นโกส่วนใหญ่เขาก็จะมีตังค์หมดแล้วอะนะ พวกแบบรุ่นกงรุ่นโกที่เขาดูเป็นคนแบบมีเงินน่ะ เออนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าเขามีเงินแล้วนะ เราให้ไปมันก็จะแบบ คือเราไปให้คนรวยอ่ะ มันก็เหมือนเราช่วยแบบช่วยไม่ถูกที่นะครับ
<laughs> Yeah, boy.
ไปหาคนที่นู่นดีกว่าแลนด์ดีกว่าครับทุกคน ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนแลนด์แล้วนะ ทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ แลนด์มันจะอยู่บริเวณสะพานนะครับ ก็ไปกันได้นะครับ เป็นแลนด์ ที่เรียกว่าอาจจะเปลี่ยนที่มาใหม่ อาจจะยังไม่รู้นะครับ ทุกคน ก็ไปไปกันได้นะครับ ปุ๊บ ไปเอง เออ ลองยืมหลักแสนเลยปะล่ะ แบบพี่ผมขอยืมหน่อยได้ไหมครับแสนหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาคืนแสนอ่ะสองแสนผมขอยืมหน่อยครับสองแสนถ้าเขาให้ผมผมก็จะให้เขาเพิ่มแบบอีกแสนหรือว่าเท่าตัวอะไรเงี้ย เออ ไปดูนะครับ แต่ไม่เอาไอ้พวกแบบเล่นบงเล่นบ่อนเล่นบาร์นะครับ มันแบบ เดี๋ยวมันเอาไปจมหมดนะ เออผมอยากได้คนที่เอาไปต่อยอดอ่ะ เมื่อกี้แจกผู้ชายกับผู้หญิงไปแจกใครดีวะ โอ้ ซาโบนี่เขาเข้าประเทศมานานแล้วอะ เดี๋ยว เอาคนนี้ดีกว่าแต่งตัวแต่งตัวมีเอกลักษณ์ดี ดูดู ฮัลโหลครับพี่ชาย
เขาว่าไงครับ
วาย
เขาว่าไงครับ เขาว่าไงครับ
พี่พี่
ค่ะ
พี่พี่มาหาผมแป๊บนึงได้ไหม
ครับ
แม่งกูไม่ได้เสียอาการเลยนะ
ฮะ
ฮัลโหลครับพี่อันเนี้ยคือผมมีแบบพี่เข้าประเทศมานานยังอ่ะ
ครับ เอ่อเดือนหนึ่งได้ครับ
ผมมีเรื่องต้องใช้เงินด่วนอ่ะผมขอยืมเงินก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวพี่ก็เอาเบอร์ผมไป
แล้วพี่ยืมเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
มันถึงบ่ายสามครึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
ใช่
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงผมขอคุยสองคนกัน
ค่อยไปก็ได้ไปเล่นไปบล็อกดีกว่าปะ
แล้วก็
อะไรนะครับพี่พี่ถามว่าอะไรนะ
พี่พี่ต่อเท่าไหร่อ่ะมีไม่เยอะอ่ะใช้ขึ้นกรอบไปหมดแล้ว
ให้ให้ได้ประมาณเท่าไหร่อะครับพี่เพราะว่าผมจำเป็นจริงอะนะไม่งั้นผมโดนเขากระทืบไงผมไม่ไอ้นี่ไว้ ใช่ไม่งั้นเขาทืบผมเลยอะ
สุดๆไหวแค่สามแสนนะพี่
เอาสักสองแสนก็ได้ครับพี่
เอาเอาเอาเบอร์พี่มา
อ่าเบอร์เหรอครับสองหนึ่งห้าครับพี่
ได้ครับ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ สี่หนึ่งสี่แปดสองห้าครับพี่พี่จะไว้โทรทวง
เอ่อถ้าอะไรนะ
อ่าเบอร์ผมสี่หนึ่งสี่แปดสองห้า Sugar kiminoto ครับพี่ ชิกูนึกว่าผู้ชายแม่งเอ้ยกูเสียทรงเลย เดี๋ยวคนเนี้ยผมจะยังไม่ให้เลยนะผมจะแกล้งขับแบบขอบคุณมากครับพี่แล้วขับรถออกไปก่อนนะทุกคนแล้วก็โอนไปให้แล้วก็โทรไปถามนะว่าเงินเข้าไหมนะครับ ไอ ดี หนึ่งหนึ่งนะ
เดี๋ยวไปถอนเงินสดให้ค่ะตอนนี้
ขอบคุณมากครับ หนึ่งหนึ่งนะเลข ไอ ดี หนึ่งหนึ่งนะครับ คือผมก็อยากแจกแบบแจกหลายๆคนนะแต่ตังค์ผมไม่ค่อยมีเว้ยแล้วคนเนี้ยเขาดูแบบ คือตอนแรกอะไม่รู้นะเว้ยว่าเป็นผู้หญิงอะเราก็เห็นว่าเป็นผู้ชายว่าเราแจกไปแล้วผู้หญิงเมื่อกี้ผมก็เลยแบบเออโอเคเป็นผู้ชาย ก็เลยวิ่งมานี่ ถามปุ๊บเสียงมาโอ้โห ขาวจั๊วะ
เขาว่าไงครับเขาว่าไงครับ
เขาไม่เห็นคลิปกูตอนพูดหรือเปล่าเนี่ย
โอนไปให้แล้วพี่
ขอบคุณครับเดี๋ยว
เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม
เข้าครับเข้าผมขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอะผมจะเผื่อนี้
ได้ได้ เออได้ครับ
อ่าเบอร์ครับเบอร์เดี๋ยวผมวันไหนมีผมจะได้โทรมาบอก
ได้ครับหนึ่งสามหกหกแปดแปดครับ
หนึ่งสามหกหกแปดแปดขอชื่อได้ไหมครับพี่
ชื่อเดลพีเลเดล
หนึ่งสามหกหกแปดแปด อันนี้กูอยากได้เอง <laughs> หยอกหยอก เลเดล หนึ่ง สาม หกหกแปดแปด เดี๋ยวลองโทรหาเขาก่อนเลเดล โอเคครับเดี๋ยวผมโอนคืนให้นะครับพี่ขอบคุณมากนะถ้าไม่ได้นี่
ครับพี่ ได้ครับไม่เป็นไรครับ
โดนโถมครับพี่ส้นตีนเต็ม
<laughs> ครับ
โอเคครับเราก็เนียนไปก่อนนะครับว่าไปติดหนี้เขาไว้นะครับจะโดนส้นตีนนะเขาว่า นี่เราเราจะไม่ขับ จี ที บี นะครับเดี๋ยวขับ รถเต่าออกนะครับ เพราะเขาจะได้เออไอ้นี่แม่งไม่มีรถขับนะครับต้องขับรถเต่านะ ไปนะครับทุกคน อีกสักเบิร์ดบ็อกเนี่ยอีกสามนาทีนะผมค่อยนี่นะ ไปไปไปทุกคน เนียนๆไปก่อนนะผมแบบเออต้องให้รอหน่อยเว้ยไม่ใช่แบบว่าสองนาทีปุ๊บไอ้นี่เลยสักห้านาทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมโทรไปหาเขาแต่ว่าผมกลัวที่สุดคือเขาออกประเทศเว้ย ออกประเทศแล้วมันโอนคืนให้ไม่ได้อันนี้น่ากลัว ปุ๊บ เข้าโค้งก่อนปึ๊บ เดี๋ยวเรากลับไปตั้งหลักที่โรงเรียนก่อนนะครับเบิร์ดบ็อกเดี๋ยวว่างอีกทีนะ แต่แม่งจะดันแดงไหวปะวะ ผมยังไม่อยากเล่นนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดผมเล่นเลยเนี่ยมันจะมีประเด็นนะครับก็คือเดี๋ยวจังหวะชุลมุนอ่ะมันจะไอ้นี่ไม่ได้นะทุกคน มันจะไม่มีเวลาโอนนะครับมันไอ้นี่ ช่วยเพื่อนเบิร์ดบ็อกหน่อยโอเคงั้นเดี๋ยวอีกสองนาทีผมเอาเลยนะครับ เฮ้ยแต่ประเทศเนี้ยผมบอกตรงๆนะทุกคนคือผมเจอแต่คนดีนะแบบไม่มีใครขี้งกเลยอะแบบผมพูดปุ๊บเออได้พี่ได้โอ้ยอย่างงู้นอย่างงี้ โต๊ะหายวะ แบบโหดีอะคือไม่มีใครแบบขี้งกเออไม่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 มึงอยากได้มึงก็หาเองนี้ไม่มีนะ เออได้พี่ได้ได้พี่ได้ขายได้ขายยืมได้อย่างงู้นโอ้โหสุดยอดมีแต่คนดีนะครับประเทศนี้นะ คู่นี้ยังน่ารักเลยคู่คนคนเนี้ยที่ชื่อไนท์กับคนที่ชื่อเซนเนี่ย น่ารักนะ พี่กูดกู โชว์ฉายแสง ปึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยโดนพี่กูดปะเนี่ย ถ้าไอ้หนุ่มนี่เอาพี่กูดลงนี่ตึงจัดอะ หัวใจไม่ไหวแล้ววะ ในยี่สิบสามปุ๊บโทรไปเลยสามนาทีพอ เดี๋ยวผมแกล้งทำเป็นบอกว่าเอออันนี้คือในประเทศผมไม่มีหม่าม้าหรือป๊าป๊านะครับเดี๋ยวผมบอกว่าเออเนี่ยพี่ครับขอบคุณมากนะหม่าม้าผมโอนตังมาให้แล้วเดี๋ยวผมโอนตังคืนพี่นะครับเขาให้ผมยืมมาสองแสนใช่ปะในตัวมีเท่าไหร่วะโอนคืนให้เขาสี่แสนนะครับทุกคนนะ ถือว่าคนนี้ก็ดงดีไปนะครับได้สองแสนนะ แล้วเป็นขวัญใจได้ประเด็นหยอกหยอก
เขาว่าไงครับ ชื่อเดล เลเดล
Oh my god! Wow!
ไปโทษนะครับ ฮัลโหลครับพี่เดี๋ยวผมขอเลข
ครับ
ไอ ดี ธนาคารหน่อยครับม้าผมโอนตังมาให้แล้วอันนี้คือในประเทศผมไม่มีหมาม้าหรือปะปานะครับอันนี้คือในประเทศผมไม่มีหมาม้าหรือปะปานะครับ
เอ่อ สิบเอ็ดครับพี่สิบเอ็ดสิบเอ็ด
หนึ่งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวได้ครับได้ได้เดี๋ยวผมโอนไปนะครับ
ครับ
สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งนะครับเอาไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเรียนนะครับ กูโอนผิดนี่กูร้องไห้เลยนะ ฮัลโหลครับพี่เข้าไหม
เข้าแล้วพี่พี่โอนมาทำไมตั้งสี่แสนนะพี่
อ๋อก็พี่ใจดีกับผมผมก็เลยให้เพิ่มไงเป็นค่าน้ำใจอ่ะ
อ๋อพี่ไม่เก็บไว้ใช้เหรอพี่
ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมาม้าโอนมาให้แล้วครับหมาม้าบอกว่าใครทำดีด้วยเราก็ต้องตอบแทนไงผมก็เลยตอบแทนไงอันนี้คือในประเทศผมไม่มีหมาม้าหรือปะปานะครับ
โอ้โห พี่เอาสเกรงใจเลย
ไม่ต้องเกรงใจพี่ผมเต็มใจให้ไงถ้าเกิดไม่รับไว้มันก็จะมันก็จะเสียเสียใจนะ
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
<laughs> เหลือเท่าไหร่วะแม่งเกินแล้วนะเว้ยแต่ว่าอยากอยากแจกเพิ่มว่ะ เอ้ยมันเหลือในตัวหกแสนใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาเก็บไว้สักแปดแสน เอาอีกแสนหนึ่งนะครับ ดำดำนี่นะ พี่ครับสวัสดีครับพี่
ใช่ครับ
อ่าพี่ชายผมขาดของอ่ะพี่ใช้ตีอะครับพี่พอมีพวกของไหมอ่ะ
ของอะไรครับ
อ่าพวกปูนพวกสายไฟอะไรเงี้ยพี่มีไหมพวกเกล็ดทองอะครับพี่
ผมผมก็เก็บไว้ใช้อะ
อืมแบ่งให้สักห้าอันได้ไหมอะผมขาดแค่ห้าอันเองอะ
อันอันไหนขาดอะไร
ไอปูนนะครับพี่ห้าอันมีไหม คือมันก็ขาดขาดหลายอย่างนะพี่แต่ว่าผมเอานิดเดียวพอ
ได้ครับ
พอมีไหม
ดูก่อนว่าเหลืออะไร ปูนห้าถุงใช่ไหม
ใช่ครับพี่ กูสายจะเก็บไว้ตีของกูเองหมดอย่างนี้หมด ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากจริงๆครับอันนี้พี่เรียนหนังสือทำอะไรเหรอครับพี่อันนี้ผมถามได้ไหม
ชั้นชั้นปีห้าครับ
อ๋อชั้นปีห้าหนังสือสีอะไรอะพี่
สีแดงครับสีแดง
โอ้ยโทษโทษโทษโอเคครับผมมากครับพี่ไม่รบกวนเวลาแล้วขอบคุณครับเดี๋ยวผมคืนนะ เฮ้ยอันนี้เราแจกแจกเงินสักแสนหนึ่งนะครับปูนอีกสักห้าถุงนะ ปึ๊บ เงินห้าหมื่นพอเพราะว่าปูนมันแพงนะ ปูนห้าถุงแม่งก็แสนหนึ่งละกูแจกเพิ่มแสนหนึ่งอันนี้โคตรคุ้มอ่ะ คุ้มจริงไอ้คนเนี้ย แล้วก็หนังสือหนังสือน่าจะหนังสือแดงเมื่อกี้นะผมมีอยู่เจ็ดร้อยเล่มนะครับก็ให้สักหนึ่งร้อยเล่มนะ เขาไปไหนแล้วอ่ะคนชื่อแดม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ออกนะ ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับ
อ๋อพอดีผมลืมดูในตู้ครับพี่ของผมมันได้แล้วมันได้แล้วเดี๋ยวผมคืน
อ๋อโอเคครับ
ได้ได้ได้พี่ อันนี้
อ๋อทำไมให้ฉีกถุงอ่ะ
อันนี้ก็พี่ช่วยผมไว้ผมก็ขอตอบแทนหน่อยพี่ อันนี้ก็อยากตอบแทนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นะครับทุกคนประเทศ Schoolxnewworld นะ ไม่ว่าเราจะคนละสีคนละชาตินะครับ เขาก็แบ่งให้เรานะทุกคน เออ เป็นประเทศที่น่ารักมากนะครับ ทุกคนใครอยากมาเล่นเนี่ยมาเจอสังคมดีๆนะ มาที่นี่ได้นะครับ ทุกคนจริง ๆ ผมบอกเลยว่าแบบสังคมดีจริงทุกคนดูดิ คือสีเหลืองอ่ะ เหมือนพี่ชายคนนั้นอ่ะ สีแดงอ่ะ เห็นปะ พี่ชายคนนั้นเขาสีแดงเขาก็แบบเออได้ได้ได้พี่เดี๋ยวผมเรียกพี่ผู้หญิงให้ อ่าเขาก็ให้เพื่อนเขามาเบิกรถให้ผมผมไม่รู้นะว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรนะครับ นะสีเหลืองนะครับ เขาก็เออพี่สองแสนให้ได้แค่เต็มที่สามแสนนะ เพราะว่าเงินไม่ค่อยมีเออน่ะเห็นไหมเขาว่าให้ได้นะครับ แล้วสีเขียวก็ช่วยผมไว้ตั้งหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครได้เยอะได้น้อยผมก็ ขอโทษจริงๆนะที่ผมไม่ได้คิดมาก่อนนะครับ ว่าผมต้องให้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็ให้ด้วยความเต็มใจทุกคนนะครับ ไม่มี อันนี้คือไม่มีตัวเตรียมนะทุกคน อาจจะมี แบบหลุดมึงกูไปบ้างผมก็ขอโทษจริงๆนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็เป็นเพื่ออรรถรสนะครับ ดูไว้ แบบว่าให้มันเป็นความสนุกนะครับ ทุกคนอย่าซีเรียสนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นแบบในประเทศนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมไปตะลุยเกตก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไว้เจอกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกับชูก้าใน อี พี ต่อไปจะมาทำอะไรทุกคนก็ไปดูนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏。